เดี๋ยวเวลาโอปอเดินไปก็จะมีเสียง
สวัสดี
น่ารักมากเลยอะถนนคนเดินท่าแพอะไรอร่อยอองปูคนเมืองเจ้า หอม มัน
ป่ามก็คือการ
ปิ้งกับใบตอง
กัดปิ้ง ละมุนมากของกินเยอะมากพริกเผ็ดมาก เผ็ดหน่อยๆเปรี้ยวๆตัดกันกับกากหมูกรอบๆ
ไอ้บ่าวเจ้า สวัสดีเจ้า
สวัสดีจ้า ตอนนี้โอปออยู่ถนนคนเดินท่าแพเชียงใหม่ ไปเดี๋ยวเองเขาไปดูข้างในกัน จุดประสงค์ก็คือมาหาของกินอร่อยๆเนาะ ไป ถนนคนเดินท่าแพเนี่ยจะมีเฉพาะวันอาทิตย์วันเดียวเลยจ้ะ ไป
เมื่อตาวันแรงลาลับขอบฟ้า หมู่มวลนกกาเฮินบินสู่อา
ใครอยู่เชียงใหม่คอมเมนต์มาว่า ถนนคนเดินท่าแพอะไรอร่อย ผมบอกก็ไม่รู้ ตามหาเอาเข้ามาก็จะมีเสื้อผ้าเนาะ เห็นเสื้อผ้าก็เลย เสื้อผ้า สินค้าทำมือ ชอบโคมไฟแบบเนี้ย สวยดีเนาะ ไป เราจะเน้นกินนะคะ หาของกินค่ะ เหมือนมากเลยอะ ไม่รู้ว่าของกินอยู่ทางไหนนะ ที่เดินมายังเห็นแต่แบบเป็นเป็นเสื้อผ้าอยู่ ขออนุญาตถ่ายหน่อยนะคะ เออเพราะดีนะ ไม้ไผ่ขด ขอจับหน่อยนะคะ
ได้ครับดูได้
ไม้ไผ่ขด
ไม้ไผ่ขด นี่คือไม้ไผ่หมดเลยเหรอคะ
ชิ้นครับ
ไม้ไผ่ขดสีปันครัว
ขอบคุณนะคะ
ครับมา
นะครับ
เผื่อใคร
ชุมชนสีฟัน
อ๋อ เป็นชุมชน ชื่อชุมชนเลยใช่ไหมคะ
ดอนจันทร์นี่นะครับ
อ๋อ
งานฝีมือทั้งนั้น
โอเค เผื่อใครสนใจมา ขอบคุณนะคะ เออปออยากได้ที่มัดผมอ่ะ เอาสีอะไรดี สีม่วงนะคะ เท่าไหร่นะคะ
สองห้าสองห้า
สองห้า
ยี่สิบห้าบาท
ยี่สิบห้า โอเค เอาไว้เอานี้น่ารักไหมกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งใส่เลย โอ้ เวลาเดินก็จะ <laughs> กุ้งกิ้ง อ่ะ จ่ายตังค์ก่อน ของกินนี่จะอยู่ทางนู้นเหรอคะ
ข้างในนี่มีกันนะว่านะ
อ๋อ เดี๋ยวเวลาโอปอเดินไปก็จะมีเสียง <laughs> กุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง น่ารักมากเลยอ่ะ
แรงคำลงล้อมวงกินข้าว ปออุ้ยแม่เท่าปากัน
เฮ้ยอยากกินน้ำ เอามะตูมค่ะ ปอชอบอันเนี้ย ที่ใส่เขาอ่ะ อันอันนี้ที่ใส่นี่เรียกอะไรคะ
ถ้าไม้ไผ่
ตะกร้าไม้ไผ่ไม่ใช่ ดูเหงื่อดิ
อย่างแรก
อืม น้ำมะตูม
เป็นไง
หอมมากเลย ชุดแบบเหนือเหนือเต็มเลยเนาะ เฮ้ย ในนี้ของกินเต็มเลย ไปดูไปดูไปดู โอ้ มีร้านนวดด้วย ร้านนวดสนใจไหมจ๊ะ
นวดพระเจ้าลูก
ค่ะ ต้องได้กินอะไรสักอย่าง ต้องได้กินแล้วแหละ ปูอ่องปูอ่องคนเมือง จัดเลยเอาเนี่ยล่ะสวัสดีค่ะ เอามีแบบเผ็ดด้วยเหรอคะ
มีแบบเผ็ดด้วยครับ
เอาแบบ
เป็นกระปุก
แล้วอันอันนี้คือไม่เผ็ดเหรอคะ
ไม่เผ็ดครับ
เอาเอาไม่เผ็ดก็ได้ <laughs> เอาอันนี้อันนึงค่ะ แล้วก็ข้าวเหนียวหนึ่งสี่สิบบาทเอง ขอบคุณค่ะ อ่ะ กินเลย ทนไม่ไหวละ นี่อ่องปูคนเมืองเจ้า อืมอืมหอมปูมากอ่ะ อืมอร่อยมากเลย หอม มันอ่าอยากได้คำใหญ่ๆอ่ะ
จับเลย ไอ้นิ้วจับเลย
หืมมาเดี๋ยวไปหาอย่างอื่นกินต่อ ไข่ปาล์ม
อยากได้เป็นหน้าอะไรดีครับ
เอา มีหน้าอะไรมั่งคะ
ตอนนี้มีไข่ปลาครับ มีปูอัด มีปลาหมึกครับ ที่สุกแล้วได้เลย หน้าอื่นรอสักครู่
เอาไข่ ไข่ปลานี่คือไข่ปลาอะไรคะ
ไข่ปลายี่สกครับ ไข่ปลาสดนะครับ
ไข่ปลายี่สกอืมเอาไข่ปลาค่ะ
ไข่ปลาหนึ่ง
น่ากินมากเลย
ไทยปาล์ม
ขอชิมแบบไม่ใส่ซอสก่อน ไข่ปาล์มลุงอินโอ้มีไข่ปลาอยู่ นี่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 ไข่ปลาอยู่นี่เลย เห็นไหมหอมใบตองที่ห่อด้วย ไม่ต้องปรุงก็ได้อร่อยแล้วอืมละมุนมาก ไม่มีกระด้างเลย นุ่มมาก ไข่ป่ามนี่มันคือชื่อเรียกของอย่างนี้เลย
ใช่ครับเป็นอาหารโบราณพื้นเมืองครับเรียกกันมาตั้งนานแล้วครับใช่ครับ
ก็คือ เป็นอาหารเหนือเลย
พื้นบ้านเลยครับ
เป็น
ปาล์มก็คือการ
ปิ้งกับใบตองครับ
การปิ้ง
อืม
อันนี้ไม่ได้เรียกแอปไข่ใช่ไหม
ใช่ ไม่ได้เรียกแอ๊บครับ
ก็คือถ้าเป็นไข่เรียกไข่ป่าม แต่ถ้าเป็นปลาเป็นอะไรอย่างนี้
ใช่ครับเป็นปลาเป็นกุ้ง พวกนี้ก็จะเป็นเรียกว่าแอ๊บ
เรียก แอปอ๋อ
นะครับ
โอเค เป็นความรู้ใหม่
แอ๊บกุ้งแอ๊บปลานะครับ
อืม โอเค ขอบคุณนะคะ
ครับผม ฝากทิ้งได้ครับ
ค่ะ
ด้านนี้นะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะอร่อยมาก เป็นความรู้ใหม่นะจ๊ะ ไข่ป่าม ไข่ป่าม เคยได้ยินแต่ว่าใครมาเหนือก็มากินไข่ป่าม ไข่ป่าม
ไอ้บ่าวเจ้า สวัสดีเจ้าอ้ายเจ้า
มาหาของกินต่อ โซนนี้จะเป็นเสื้อผ้า เรามาโซนนี้ค่ะ เรามาเพื่อกิน <laughs> ว้าว เยอะแยะเต็มไปหมดเลย จะกินอะไรดี ไก่ทอด เป็นฟรายเครป มีน้ำเงี้ยวด้วยฝั่งนู้นอ่ะ ของกินเยอะมาก
ยืนงงอยู่ยืนงง
ยืนยืนงงก่อน ไม่ใช่ ร้านนี้หอมมากเลยอ่ะ มีกุ้ยช่ายเผือกข้าวโพด เฮ้ย มาดูมาดูไส้ข้าวโพดดิ โคตรน่ากินเลย เราเอาโหใหญ่เยอะมากเลยอ่ะ จะกินหมดไหมเนี่ย นี่ได้แล้ว เดี๋ยวไปหาที่นั่งกิน ขนมจีนน้ำเงี้ยวเหรอ เอาขนมจีนน้ำเงี้ยวค่ะ
มาทายถึงสี่แล้วเอากล้องมือ
ขอบคุณค่ะ <laughs> อันนี้ต้องปรุงด้วยเหรอคะ
ค่ะผัก
ปรุงปรุงยังไงคะสอนหนูหน่อย <laughs> เพิ่งเคยกินค่ะ
ผักนี้นะคะ ถ้าชอบเผ็ดอันนี้
ค่ะเอาเผ็ด
แล้วก็อันนี้ ผักก็ตามใจ
อ๋อ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะเอาใส่พริกด้วย นี่ ผักดองงอกบีบมะนาว สามสิบบาทเอง ไปจ้าหาที่นั่งกัน อ่ามา ขอชิมกุ้ยช่ายก่อน มีกุ้ยช่าย มีข้าวโพด แล้วก็มีเผือก หืม นุ่ม หอมกุ้ยช่ายมาก อันนี้ข้าวโพด ข้าวโพดแต่ผสมเหมือนมีงาดำด้วยอ่ะ มันงาหรือเปล่านะ เผือก อืมกรุบกรุบกรุบอร่อยเลยขนมจีนน้ำเงี้ยว
เคยกินมาก่อนไหม
ไม่เคยกินจากครั้งแรกอืมใส่มะเขือเทศด้วยเหรอ หอมอะไรไม่รู้บอกไม่ถูกหอมแบบ หอมเหมือนเครื่องเทศอ่ะ พริกนิดนึง อืม พริกโคตรเผ็ดเลยพริกเผ็ดมาก อืมเดี๋ยวไปหาอย่างอื่นกินต่อ
ไอ้บ่าวเจ้า ตอนนี้น้องเป็นสาวแล้วเจ้า
อ่ะเดินย่อยนิดนึงเดินย่อยนิดนึงกางเกงจะปริแล้วนี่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 เขาเรียกอะไรนะเรียกอะไรนะเขาเรียกอะไรนะจ่องใช่ไหม จ่อง สวยมากเลยอ่ะจ่อง เรียกจ่องอะเนาะถ้าเรียกถ้าเรียกพิษก็ขออภัยด้วยจ้ะ โอ้กระเป๋าทำมือสวยมากเลยอ่ะอุ้ยชอบร้านนี้ โอ้ เหมือนอยู่ในสวรรค์เลยสวยมากอ่ะกินอะไรต่อดีกินอะไรต่อดีใครอยู่เชียงใหม่คอมเมนต์มาเด้อว่า ร้านไหนอร่อย
เมื่อตาวันแรงลาลับขอบฟ้า หมู่มวลนกกาเฮินบินสู่หา เจ้าให้เจ้านาจูงควายปีกบาน ก่อกองเฟืองดังไฟไล่ยุง เมื่อแรงค่ำลงล้อมวงกินข้าว
ลำด้วย
ในฐานะที่ว่าวงล้านนาอะคูสติกนี่เป็นเจ้าเจียงใหม่เป็นอะไรครับ
พอมากเลยค่ะไปตอนนี้เองอยู่ถนนราชดำเนินเนาะ ที่นี่คิดนักว่าเองจะตรงไปเลี้ยวซ้ายหรือว่าเลี้ยวขวา
อ่าแมนโดลินนี่เป็นคนเจียงใหม่แต่ว่าจะ
อยากลองอันนี้หมี่ยำสูตรคุณแม่ทา ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ต้นตำรับสั่งได้เลยใช่ไหมคะเอาธรรมดาหนึ่งค่ะ อันนี้เป็นของอาหารเหนือเลยใช่ไหมคะ ไม่เหนือเหรอคะ อ๋อคุณแม่เป็นคนคิดเองเลยเหรอคะว้าวน่าสนใจมาก ขอบคุณค่ะ ข้างในเดี๋ยวจะเดาเอานะมีเส้นหมี่มีแคบหมู คิดว่าเป็นแคบหมูอ่ะ อืม แคบหมูกรอบ มีรสชาติออก เปรี้ยวๆ เปรี้ยวๆเผ็ดๆอืมอร่อยเป็นสูตรของแม่เขาเลย อืม มีถั่วงอก มีถั่วงอก มีแครอทอืม มียำ อร่อยมาก เผ็ด เผ็ดหน่อยๆ เปรี้ยวๆตัดกันกับกากหมูกรอบๆ อร่อยมากอ่ะ อร่อยมากเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ <laughs> มีสาขาถนนคนเดินวันอาทิตย์โซนห้า แล้วก็ สาขาหลังมช.ประตูศึกษาศาสตร์ อะโวคาโดค่ะ เปิดเลยค่ะ เท่าไหร่คะ โอ้ มีอะโวคาโด อันนี้อะโวคาโดผสมเสาวรสใช่ไหมคะ อืม
ไม่ได้ใส่สารกันบูด
ไม่ได้ใส่สารกันบูดด้วย อืม โอเค มีน้ำใบบัวบกก็มีนะจ๊ะ อืม ข้นมากเลย มีความมันของอะโวคาโด แล้วก็มีความเปรี้ยวๆนิดๆของเสาวรส อร่อยมากเลยอ่ะ อร่อย มันเป็นอะไรที่ลงตัวอะโวคาโดกับเสาวรสจริงๆเหมือนมันจะไม่เข้ากัน แต่ว่า พอมาผสมกันกินแล้วอร่อยอ่ะ <laughs> อีกอีกขวดนึงค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ น้ำเยอะมาก
ลิ้นจี่เสาวรสก็มี
นี่มีน้ำลิ้นจี่ด้วย อร่อยจริงอ่ะ สดชื่นมาก กะละแมเหนือ <laughs> อันนี้เป็นของ ของเหนือนี่ใช่ไหมคะ ของเชียงใหม่กะละแมเชียงใหม่ก็มี เพิ่งรู้ <laughs> อืม
มีเจ้า
โอเคหนูเอาถุงหนึ่งค่ะ เดี๋ยวแกะกินเลย กะละแมเหนือ กินเลย น่ารักเนี่ย หอมใบตองมากเลย นี่
เป็นยังไง
หอม หอมใบตอง อืม
มาดูเขาดู
อืม อืม หอมมันหวาน ค่อนข้างที่จะหวานมากอ่ะ หวานมาก อยากกิน กินอีกแล้ว เมี่ยงคำ ชอบมากเลยไปกำลังทำเลยอ่ะ นั่งทำสดๆเลยอ่ะ ในเมี่ยงคำ อืม หวาน หอม หอมสมุนไพรมาก อร่อยมากไปอร่อยมากเลยขอบคุณนะคะ <laughs> อร่อยมาก โอ้ จุกมากสรุปว่าของกินกันเนี่ยส่วนใหญ่อะที่เป็นอาหารเนาะที่โอปอเห็นนะก็จะเป็นในวัดสำเภาแล้วก็ในวัดพันอ้นเนาะที่โอปอได้ไปกินมาที่ที่เห็นว่าอาหารมันเยอะสุดแล้วก็สินค้าส่วนใหญ่ก็จะเป็นสินค้าทำมือบ้างมีเสื้อผ้าเครื่องประดับอะไรประมาณเนี้ยเนาะพรุ่งนี้มีแพลนอาจจะขึ้นดอยอินทนนท์ไปเดินกิ่วแม่ปานหรือว่าอาจจะไปป่าบงเปียงหรืออาจจะไปแม่กำปองหรืออาจจะไปที่อื่นไม่แน่ใจต้องรอติดตามชมเพราะว่าแผนการเดินทางเราจะไปเรื่อยๆสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปนอนก่อนอิ่มมากสวัสดีจ้าบ๊ายบาย
อ่ะดูโอปอครับ บอกว่าปิดคลิปแล้ว แต่ว่าเนี่ย ได้ไปหาของกินอีกแล้วโน่น
เอาปลาหมึกแห้งค่ะสามสิบ
ใครอยากกินปลาหมึกใครอยากกินปลาหมึก
ไม้หนึ่งค่ะ
ชัวร์เลยแหละ เสียปอไปซื้อปลาหมึกย่าง นะดูโอปอมาละ
หาไม่เจอ
ถือถือของกินมาแล้ว
โอ้ยไปนั่งอะไรตรงนั้น
ได้อะไรมาได้อะไรมา
หาไม่เจอ ปลาหมึกย่าง มันหอมอ่ะ
ปิดกล้องแล้วไง
ไปแล้วไป ถ่ายเหรอ
ไปโอเคไปนอนแล้วจริงๆบ๊ายบาย
เย้ thank you ขอบคุณมากครับ